สถานการณ์แบบฉุกเฉินอะคือต้องใช้อะไม่ใช้ก็คือไม่ได้ แบตเตอรี่ power bank เต็ม 100%จะชาร์จให้กับ MacBook Pro 14 นิ้ว เห็นมันจิ๋วๆแบบนี้นะ จ่ายไฟโคตรแรง ชาร์จกับมือถือได้เกือบทุกยี่ห้อ จาก CUKTECH รุ่น PB 1055 มาใหม่เลยครับผมขนาดน่ารักมาก จ่ายไฟโคตรแรง 55 วัตต์ กด 1 ทีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของ power bank กดอีก 1 ทีบอกกำลังวัตต์ลองกันเลยครับ ก่อนจะลองมาดูสเปคกันคร่าวๆกันนิดนึงนะครับ ขนาดของ power bank ตัวนี้กว้างยาวจะอยู่ที่ 50คูณ33มิลลิเมตรส่วนความสูงเนี่ย 90มิลลิเมตรขนาดเล็กมาก และน้ำหนักจะอยู่ที่ 217 กรัมเท่านั้นคือเบาอ่ะ ความปลอดภัยมีให้เต็มขั้นเลยครับ มาตรฐานมอกเมครอบด้วย 3C ไปจีนได้ครับผม body ทำจากวัสดุเกรด VO นะ ไม่ลามไฟ ตัวเลขคมชัดใช้หน้าจอชนิด LED นะ แบบรุ่นพี่ในซีรีส์ High Performance เลยครับ พอร์ตการใช้งานมีมาให้ทั้งหมด 3 พอร์ตเลยนะ Type C เนี่ยจะเป็นทั้ง Input และ Output ในตัวนะครับผม แล้วก็จะมี USB-A มาให้อีก 1 พอร์ต Input เนี่ยใช้ได้ทั้ง 2 พอร์ตเลยนะ Type C อ่ะจะรับไฟได้สูงสุดที่ 55 วัตต์ เช่นเดียวกันจ่ายไฟออกก็ 55 วัตต์นะครับ อันนี้พูดถึง Single Port เนาะ ส่วน USB-A เนี่ยก็จะจ่ายไฟได้สูงสุด 35 วัตต์เลยเด้อแต่ถ้าเราใช้งานแบบ Multi Port นะ มันก็จะออกอยู่ที่ 5 โวลต์ 4 แอมป์ก็คือ 20 วัตต์ ก็เฉลี่ยของแต่ละพอร์ตไปแล้วกันครับผม ลืมบอกไปแบตเตอรี่เป็นแบบชนิดลิเธียมไอออนนะครับ ความจุอยู่ที่ 10,000 mAh ทดสอบแรกการชาร์จไฟกลับเข้า power bank ดีกว่าว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ มาลองเสียบชาร์จไปปุ๊บ กดจับเวลาครับผม 55 วัตต์จริงไหม Input ลองดูซิก็ขึ้นมาละ 52.2 วัตต์เนาะเช็คที่ตัว power bank มันทำไมออกมา 49 วัตต์วะ เฮ้ย สงสัยการวัดวัตต์มันคงไม่ละเอียดอะแต่ก็ไม่คลาดเคลื่อนกันเท่าไหร่เนาะ48 49 กับ 52 เนี่ยนะ เนี่ยแป๊บเดียวแบตเตอรี่ขึ้นมา 1%ละ โอเค พอ 5 นาทีปุ๊บ ได้แบตเตอรี่เท่าไหร่เอ่ย 10%พอดีเป๊ะ การจ่ายไฟเข้า power bank จะอยู่ที่ 38.5 วัตต์ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปได้แบตเตอรี่มาที่ 46%ครับกำลังไฟเริ่มลดลงนะ อยู่ที่ 22 วัตต์ ก็คงจะถนอมแบตเตอรี่ power bank นั่นแหละ 1 ชั่วโมงผ่านไปได้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 75%เอ้ย ไว การชาร์จก็อยู่ที่ 22 วัตต์ 23 วัตต์เนาะ 1 ชั่วโมง 42 นาทีละ ได้แบตเตอรี่มาที่ 98%โอ้โอเคละ ความจริงมันได้ตั้งนานแล้วนะ แล้วดูกำลังวัตต์ 0.2 วัตต์ ส่วนที่หัวชาร์จนี่คือไม่บอกกำลังวัตต์เลยอะ0วัตต์เลยอะคือจ่ายไฟอย่างน้อยอะแค่นี้พอแหละ เอาไปใช้งานได้ละแหละ 98%ไม่ต้องรอถึง100ก็ได้อะลืมบอกอีกอย่าง power bank ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันเด็ดนะ ช่วยให้เราประหยัดเวลาชาร์จไฟกลับเข้า power bank นั่นก็คือ bypass charging ครับผม สามารถจ่ายไฟได้นะ แม้กำลังชาร์จแบตเตอรี่สำรองอยู่ ประหยัดเวลาดีแจ๋วมาก มีหัวชาร์จหัวเดียวก็ชาร์จได้ทั้ง power bank แล้วก็มือถือทีเดียวเลยครับ จบ และในสเปคของเขาเนี่ยระบุไว้ว่าจะชาร์จ iPhone 16 Pro Max แบตเตอรี่ 0-58%ได้ใน 30 นาที และ power bank ตัวนี้สามารถชาร์จ iPhone 16 แบตเตอรี่ 0-100%น่ะใช้งานได้ 1.8 รอบ โอ้แจ๋วแจ๋วนี่ก็ทดสอบชาร์จกับ iPhone 16 Pro Max เนาะ จ่ายไฟได้ 30 วัตต์นี่ก็โอเคแล้วนะ นี่ก็ถือว่าไวของ iPhone แล้วล่ะครับผม และมาด้วยเทคโนโลยีการชาร์จ ADC 2.0 นะ รองรับการชาร์จร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้หลากหลาย รองรับเทคโนโลยี PD 3.0 PPS MiPPS แล้วก็ UFCS เนาะ Universal Fast Charging อ่ะ SCP 22.5 วัตต์สำหรับมือถือแบรนด์จีนอ่ะจะใช้เทคโนโลยีการชาร์จแบบนี้แหละ จากนั้นทดสอบการชาร์จกับตระกูลมือถือ Samsung เนาะชาร์จเข้าไปปุ๊บก็ขึ้นมาเลย Super Fast Charge 2.0 และในสเปคบอกว่าชาร์จ Samsung S25 Ultra แบตเตอรี่0ถึง70%ใน 30 นาทีแน่แล้วดูจ่ายไฟอยู่ที่ 30 วัตต์ 31 32 วัตต์น่ะก็โอเคครับผม ทีนี้ก็มาลองกับ Infinix GT 30 Pro นี่แตะเข้าไปปุ๊บ นี่เลือกฟังก์ชันชาร์จเร็ว Max 45 วัตต์ ดูดิ Power Bank จ่ายไฟเท่าไหร่เอ่ย 31 วัตต์ 33 วัตต์ทำไมไม่ 45 วัตต์ ลองปล่อยไฟนิ่ง ๆ ดูดิว่ามันขึ้นเท่าไหร่แน่ 33 วัตต์ โอเค ตามที่เห็นคิวต่อไปของ iQOO Neo 10 ครับ รองรับชาร์จไว 120 วัตต์เลยนะ เสียบไปปุ๊บขึ้น Flash Charge โอเค แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวลองดูของ power bank นี้ว่าจ่ายไฟเท่าไหร่เอ่ย 00อ่ะค่อยๆ ขยับขึ้นมา แต่ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอปล่อยไฟนิ่ง ๆ เลย จะดูดิว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่แน่ 40 กว่าวัตต์ นิ่งไป 47 วัตต์ โอเคนะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 40 กว่าวัตต์เนาะสำหรับ iQOO Neo 10 แจ๋วแจ๋วต่อไปถึงคิวของ Realme GT 7T 120 วัตต์ เสียบเข้าไปปุ๊บ ขึ้นอะไรเอ่ย Super VOOC นะขึ้นอยู่เนี่ย โอเค เทคโนโลยีการชาร์จ UFCS นี่ก็ใช้งานได้ดีนะ บางทีอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพมาก แต่ก็คือรองรับโปรโตคอลของ UFCS นั่นแหละ ดูดิจ่ายไฟกี่วัตต์ 27 วัตต์เนาะ โอเค จากนั้นก็มาดูสายชาร์จที่เขาแถมมาให้เนี่ยเขาบอกรองรับกำลังไฟ 240 วัตต์ แล้วก็ต้องมาเช็คอีกละครับ chipset e-marker มีมาให้หรือเปล่า เสียบไปปุ๊บก็ขึ้นมาเลยแหละ ทนกำลังไฟได้ 50 โวลต์ ทนกระแสได้ 5 แอมป์ 240 วัตต์ครับ ตรงเป๊ะ เรื่องคุณภาพเนี่ย CUKTECH ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะ มาท้ายสุดมาทดสอบแบบสถานการณ์แบบฉุกเฉินอะคือต้องใช้อะไม่ใช้ก็คือไม่ได้ แบตเตอรี่ power bank เต็ม 100%จะชาร์จให้กับ MacBook Pro 14 นิ้ว ซึ่งแบตของ MacBook จะเหลืออยู่ที่ 14%ใกล้หมดแล้วล่ะทำการชาร์จไปเลย แล้วดูกันว่ามันจะขึ้นมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ การจ่ายไฟจะอยู่ที่ 45 วัตต์เนาะ 45 วัตต์อีกละ เดี๋ยวขอลองเอา USB tester เสียบไปด้วยดิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เสียบเข้าไปปุ๊บขึ้น PD 3.0 45 วัตต์ เหมือนกันเลยนะ ดูที่ตัวหนังสือสีฟ้ากำลังไฟจะวิ่งอยู่ที่ 43 วัตต์ครับ กระแสกับโวลต์ก็นิ่งดีนะ ตอนนี้พอมาเช็คกำลังวัตต์มันจ่ายที่ 18 วัตต์เนาะ แล้วแบตเตอรี่ power bank อยู่ที่ 35%มันจ่ายไฟน้อยลงอะ่ะ พอละดีกว่า แบตมันคงร้อนอ่ะ เพราะแบตมันแค่ความจุ 10,000 mAh เองเนาะ นี่คือเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเฉยๆเนาะ ไม่เหมือน power bank ที่แบตก้อนโตๆ ความจุเยอะๆ พวกนั้นอ่ะ มันจะจ่ายไฟได้นิ่งกว่า ถ้าเราชาร์จไฟสูงแช่เป็นเวลานานๆ ควรจะใช้ power bank ที่มีความจุแบตเยอะๆหน่อย พอมาดูแบตของ MacBook ตอนนี้มันขึ้นมาเท่าไหร่เอ่ย 37% 37%โอ้โอเคอะใช้ MacBook ได้ไปอีกยาว เอ้ยเขาท่าเขาท่า ติดใจอีกอย่าง เดี๋ยวมาดูอันนี้ คือสเปคเขาบอกจ่ายไฟ 55 วัตต์ แต่มันอยู่ตรงไหน ลองเอา USB tester test ดูสิ ขึ้นมาละ Quick Charge 2.0 โอเค คือที่เราเห็นเนี่ยมันจ่ายไฟได้สูงสุด 45 วัตต์เนาะ คือ MacBook เนี่ยมันเป็น PD อยู่แล้ว นี่ไง ขึ้นมาละ PD 3.0 45 วัตต์เฮ้ย มันจะจ่ายไฟที่ 55 วัตต์นู่น มีครับผม มี PPS นู่นครับ จะจ่ายไฟออกที่ 55 วัตต์ เข้าใจละ
เป็นไงครับ จิ๋วแต่แจ๋ว Power Bank จาก CUKTECH รุ่น PB1055 รับประกันไปอีก 1 ปีนะครับ จาก CUKTECH